ทางด้านโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยขอความร่วมมือค่ะสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวสารสถานการณ์น้ำท่วมอย่างระมัดระวังเนื่องจากขณะนี้เริ่มมีข่าวปลอมออกมาแล้วนะคะแล้วก็มีการทำภาพที่สร้างขึ้นจาก AI ที่ทำให้คนทั่วไปนั้นเข้าใจผิด อย่างที่ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพเด็กค่ะนั่งกอดสุนัขอยู่บนหลังคาขณะที่มีฝนตกลงมาแล้วก็มีน้ำท่วมโดยรอบจากการตรวจสอบนะคะยืนยันว่าภาพนี้เป็นภาพจาก AI ที่เคยทำขึ้นมาแล้วโดยภาพนี้เคยสร้างขึ้นมาเมื่อตอนน้ำท่วมหนักที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะแล้วก็ถูกนำไปใช้ในอีกหลายประเทศด้วยซึ่งเพจข่าวจริงประเทศไทยค่ะระบุว่าภาพประเภทนี้เรียกว่าภาพมาตามฤดูกาลโดยมิจฉาชีพมักจะนำมาหลอกให้โอนเงินหรือว่าสร้างความหวาดกลัวเสียหายให้หนักกว่าเดิม อีกหนึ่งเคสค่ะเป็นกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวในโลกโซเชียลนะคะว่ามีการขนย้ายศพจำนวน 80 ศพเข้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขออกมาชี้แจงว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงค่ะเป็นเพียงข่าวลวงที่อาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งกรณีนี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือว่าสปกช. ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าระหว่างการแถลงข่าวของสปกช.เมื่อช่วงเช้าเนี่ยบอกว่าข่าวนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะโดยได้รับการรายงานจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ว่ามีผู้เสียชีวิต 40 คนและเป็นผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วซึ่ง 14 คนเป็นผู้เสียชีวิตจากการรักษาพยาบาลไม่ใช่จากสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งตรงนี้ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขรายงานจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้ในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ 33 คนนะคะแบ่งสาเหตุการเสียชีวิตเป็นถูกน้ำพัดไฟฟ้าช็อตดินถล่มพลัดตกน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตค่ะ เช่นเดียวกับข่าวเฮลิคอปเตอร์ตกใกล้กับโรงพยาบาลเป็นข่าวไวรัลตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาขอยืนยันว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงดังนั้นขอความร่วมมือประชาชนไม่เผยแพร่หรือว่าส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จที่สร้างความตื่นตระหนกตกใจแล้วก็ทำลายขวัญกำลังใจพร้อมขอความร่วมมือนะคะสื่อมวลชนนำเสนอข่าวอย่างระมัดระวัง
สิ่งนี้ครับจะต้อง ขอวิงวอนครับขอวิงวอนผ่านทางสื่อมวลชนไปถึงประชาชนผู้ปรารถนาดีทุกท่านนะครับ ในการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ย เนื่องจากว่าการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยอาจจะสร้างความหวาดหวั่น ความไม่เชื่อมั่น และทำลายขวัญและกำลังใจของผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ได้ต้องขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังด้วย